ให้ผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทำ เมื่อ monster ในเกม Minecraft โดนฟ้าผ่าตัวแรกนะบัวเห็ดผมเบิร์ลูกมันยี่เพิ่งออกไปเพิ่งไปผมเบิร์ลูกกระจกเพิ่งไปเพิ่งไปใช้ฟ้าผ่า มันก็จะกลายเป็นวัวเห็ดน้ำตาลนะก็จะประมาณนี้เลยโหลูกมันก็โดนเลย โอเคออกไปได้แล้ว พยายามออกไปนะต่อไป ชาวบ้านเนี่ย ก็จะกลายเป็นแม่มดนะครับโอ้โห เป็น monster ที่น่ารำคาญมากสำหรับผมอ่ะเพราะมันมีน้ำยาในการแบบโดนโวไฟไหม้มันใช้น้ำยากันไฟได้ โอ้ยน้ำยาทุกอย่างมาครับนะ ต่อไป creeper นะ เป็น monster ที่น่ารำคาญอย่างใน Minecraft เนี่ยไม่เรียก เอาไปเบิ้ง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 ไม่เป็นไรใช่ไหม creeper กลายเป็น creeper charge เลย โอ้โหโดนไฟอย่างนี้น่าจะตายน่าจะตาย ตายไหมเนี่ยตายจริงด้วย โอ้โหเผลอเปิดไฟฟ้านานเกินไป โอเคเอา creeper ตัวใหม่มาก็ได้ อึ๊บ โอเคเอาใหม่ เปี้ยง ก็จะกลายเป็น creeper charge แล้ว
แล้วก็ตาย
ดับไฟไหม ดับไฟเลย เอาน้ำมันอ่ะมันน่าจะตายตัวนี้ต้องเอาน้ำมาดับก่อน นี่ไงตายจริงด้วยอ่ะเอาน้ำมาเลย creeper มา ฟ้าผ่า ไปยัง ก็จะกลายเป็น creeper charge นะโอเคเอาน้ำออกได้ โอ้โหเมื่อกี้ creeper ไม่รอดแล้วอ่ะ แล้วมันไปจุดไฟไหม้ทำไมอ่ะ creeper charge ตัวนี้ โอเคแล้วนี่คือทีหน้า creeper charge นะ โอ้โหมี barrier ล้อมรอบระเบิดมันจะจุดแรงกว่าตัวธรรมดานะเดี๋ยวค่อยจุดแล้วจุดทีหลังนะโอเคตัวต่อไปหมู เป็น monster ที่ก็น่าจะรู้ก็อยู่ว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไร ถ้าไม่รู้อยากให้ดูเลย <coughs> โอ้ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะหมูหมู โอ้น้ำน้ำดับน้ำดับน้ำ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  น้ำน้ำน้ำดับน้ำดับน้ำดับน้ำด้วยบล็อก น้ำน้ำผึ้ง เอออึ๊บปึ๊บ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห ปึ๊บ โอเคเมื่อกี้นี้ เกิดการผิดพลาดขึ้น โอเค เราก็จะเอาคันโยกมาใหม่นะ อีกอันโอ้ วันนี้เป็นอะไรอ่ะใช้นี่เลย เปี้ยงก็ขุดขุดไว้ ซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ pigman นะ มันสามารถทนฟ้าผ่าได้ก็ดีแล้ว ทำไมตัวอื่นมันทนฟ้าผ่าไม่ได้ล่ะ เดี๋ยว แล้ว creeper charge ไปไหนแล้ว
ออกนอกออกจาก กวาลไปแล้ว
โอ้ไม่นะ creeper charge มันตกมาข้างล่างนี่แหละ เออยังไม่รู้ มันทำตัวใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรโอเค ได้ไประเบิด creeper charge ตามไม่ให้ บอกใครไม่เคยบอกแล้วโอเค ในการซอมบี้การซอมบี้ pigman ไปก่อนเอ๊ะซอมบี้พอมไฟ piglin ชื่ออ่าน
กูอะไรของป่อง
ชื่ออ่านยากมากเลยนะโอเค ลุยกันต่อโอเค Zombified Piglin ใช่ไหมเดี๋ยวไป creeper โอเค creeper charge เอาคันโยกมาหน่อย เอิมคันโยกมาแล้ว แล้วก็ ขุดขุดใช้คันโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กลายเป็น creeper charge แล้วก็ระเบิดให้ดูเลย มันระเบิดแรงกว่า creeper ธรรมดาจริงเอา creeper ธรรมดามาระเบิดด้วยนะ
เราต้องจักรวาลไปแล้ว
ตัวแรกจุดได้ ตุ้ม เออมันมีอันนี้อยู่อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน คันโยกก็หายไปด้วยใช่ไหม โอ้ย เอาคันโยกมาใหม่อีกแล้วก็ได้โอ้ย เอา creeper มาตัวหนึ่งก่อนจุดไฟใส่มันจุดไม่จุดไฟฟ้าอะไรมากลายเป็น creeper charge ระเบิดให้ด้วยนี่ขอระเบิดจริงๆนะ จุด อีกที เออจุดไฟมันจะระเบิดแล้วตุ้ม แรงระเบิดรุนแรงมาก creeper ธรรมดาก็จะระเบิดประมาณนี้นะ จุดระเบิดได้ creeper อะ ตัวอยู่ตัวใหม่เลยโห จุดระเบิดได้ดู ดูความต่าง แรงระเบิด ส่วนตอนตอนคืนแล้วเนี่ยโอ้โหรีวิวตอนคืนเลยตอนแรกมันตอนเช้าๆเลย โอเคคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันขอบอกเลยว่าเลงไม่เป็นท่าเลยคลิปนี้บ๊ายบาย